ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไรกันนะครับก็มาติดตามกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดู สภาพยางนะครับ ที่จะสมควรเปลี่ยนได้หรือยังนะครับ นี่นะครับ เป็น ยาง สัปดาห์ที่13นะครับปี 2016 รุ่นยางนะครับ นี่นะครับ V-551 นะครับ เป็นของโยโกฮาม่านะครับ นี่205 55 16นะครับ 91W เป็นสเปคยางตัวนี้นะครับ ตัวร่องยางก็สึกหรอไปเยอะนะครับ นี่อันนี้จะเป็นสะพานยางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องมือวัดกันนะครับ นี่จะเป็นตัววัดระยะร่องยาง นี่ครับเสียบเข้าไป ให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ ก็จะได้ระยะ อยู่ประมาณ3มิลนะครับ3มิลนี่คือขีดสีแดงละ นี่จะเป็นขีดจำกัดของยางนะครับ ในเขตร้อนนะครับอยู่3มิล ถ้าเป็นเขตหนาวจะอยู่4มิลนะครับ อันนี้ก็ถึงขีดจำกัดแล้วนะครับที่จะต้องเปลี่ยน นี่นะครับขีดแดงแล้ว สภาพยางก็ไปแล้วนะครับ5ปี ก็ เปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ สำหรับเนื้อยาง มีการแตกลายงานะครับ ยางก็เริ่มแข็งแล้วนะครับ นี่ แตกลายงานะครับ